ขนาดว่าเธอไม่สบายเนาะทุกคน เธอยังออร่ามากอะปายอะ ดูออร่ามากสดใสอะเออ ดูสดใสออร่าแล้วช่วงระหว่างรอซาวเนาะ เธอก็เช็คระบบให้ พี่ๆเขาเลยจ้ะ เช็คเครื่องดนตรงดนตรีให้พี่ๆเขาเลยความดื้อแสบพอๆกันเลยกับนุกธนดลน่ะทุกคนอยู่เฉยไม่เป็นค่ะ ไม่ได้เลยอยู่เฉยไม่ได้ ต้องทำนู่นทำนี่อ้าวเช็คเอ่อ เครื่องดนตรีให้เขา คือแบบ hyper ดื้อแสบ มีครบอ่ะ อืม มีครบ แต่ว่า สวยออร่ามาก ผ่องมาก ดูดีมากเนอะ คนอะไรก็ไม่รู้ ดูดีไปหมด ไม่มีที่ติจ้ะ บอกเลย ลูกฉันไม่มีที่ติ เพราะว่าห้ามติ <laughs> เอาพูดเล่น น้องน่ารัก ดื้อมาก hyper ค่ะ hyper ความดื้อของเธอ เธอก็จะเช็คดนตรีให้พี่ๆเขา เนาะน่ารักดีอ่ะ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เบสนะครับ ชึกชึกชึกเอ้า ชึก โอเค ครับ เอา โอเคเลยพี่ เรื่องอะไร แย่ เช็คเช็คดัง โอ้ volume ประมาณกี่โมงพี่
เอายัง
volume ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
วอลลุ่มอะไร เออ สิบเอ็ดโมงอะไร
เอาเอามาเที่ยงเลยครับ เที่ยงพอ
คือเอิญมันนอกแท้ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว อู้ร้อนมากเลย ไม่ร้อนหรอ ฮะ เยอะ โอเคแล้วเหรอ
โอเคแล้วโอเคแล้ว เหลือกีตาร์
เอาไหมเอาไหม
เอา เอาแค่บอก
มา
ได้ได้ได้ พอแล้ว
ยัง เที่ยง
โอ้
โอเคแล้วเหรอ
ครับกีตาร์ช้างครับทีนี้
กีตาร์ช้างกีตาร์ช้างอ่ะไปไป สตรีมไหมสตรีมไหม
เงียบเงียบเงียบ
ที่ไปเดินผ่านแล้วก็เสียงออกมาเลย
โอ้โห ขนาดเนี้ย
สัญญาณยังไม่มาเลยครับ โอเคครับ ไม่ไม่ไม่จ้า
Check one two เฮ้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  Check one check check two เฮ้เฮ้ one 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 two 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 เฮ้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  one two three one two three go One.